แต่ความเจ้าชู้ของคนเราไม่สามารถแก้ไขได้ใช่ไหมคะไม่เสมอไปครับผมเป็นคนหนึ่งที่เจ้าชู้มากสมัยก่อนแต่เราเรียนรู้จากข้อผิดพลาดก็จะมีคนที่เขาคิดได้และก็คนที่เขาคิดไม่ได้เหมือนกันเราจะต้องทำให้เขารู้ก่อนว่าเรามีคุณค่ามากพอที่จะทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าเกิดว่าเราทำให้เขาเห็นว่าเออเราเนี่ยมีคุณค่ามากพอเขาจะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเราครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญคือการแก้ไขตัวตนของเราทำให้เขาเห็นว่าเราดีมีคุณค่านะคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะฉะนั้นวันนี้เราโฟกัสที่ตรงจุดนั้นครับไม่ต้องไปโฟกัสที่จะอยากเปลี่ยนให้เขาหันมาเลิกเจ้าชู้นู่นนี่นั่นไม่ต้องไปโฟกัสตรงจุดนั้นคนเจ้าชู้มีจุดอ่อนอย่างไรเราจะต้องเข้าใจจุดอ่อนเขาก่อนพอเราเข้าใจจุดอ่อนเขาแล้วเนี่ยเราจะจี้ได้ตรงจุดเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ใจรายละเอียดเข้าใจเอาตัวเราไปเข้าใจเขาสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตคู่คือหนึ่งมองให้เห็นตัวเองมองให้เห็นตัวเองหมายความว่าอย่างไรมองให้เห็นตัวเองคือเราจะไม่มองแค่สิ่งที่ตาเราเห็นเราจะไม่มองแค่ว่าเรามีข้อดีอย่างไรแต่คือมองให้เห็นข้อเสียของตัวเราเองให้เรารู้ว่าเรามีข้อเสียอย่างไรอันนี้คืออันดับแรกมองให้เห็นตัวเองอันดับที่สองคือมองให้เห็นคนอื่นมองให้เห็นคนที่อยู่กับเรามองให้รู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนมีข้อดีอย่างไรมีข้อเสียอย่างไรสิ่งที่เขาชอบทำเขาทำแบบนี้เพราะอะไรนี่คือการรู้เขารู้เรามองให้เห็นตัวเขาเสร็จแล้วพยายามหาตรงกลางให้เจอถ้าเรารู้แล้วว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้อ่ะโอเคเรารู้จุดอ่อนจุดแข็งเขาแล้วเนี่ยแล้วก็หาตรงกลางระหว่างเราให้เจอเราจะสามารถอยู่ได้สบายมากโดยที่ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนเขาเลยเขาก็สามารถเป็นตัวของตัวเองเขาได้เขาจะไม่รู้สึกอึดอัดความรักความสัมพันธ์ถ้ามันจะอยู่กันได้ระยะยาวมันคือการอยู่อย่างสบายใจเมื่อไหร่ที่เราทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันเกิดเป็นความสบายใจขึ้นได้นั่นแสดงว่าความรักเรากำลังไปในทิศทางที่ดีแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ความสัมพันธ์ของเรามันเกิดเป็นความอึดอัดนั่นแสดงว่าความรักของเรามันกำลังดิ่งลงเหวเพราะฉะนั้นวันนี้ลองมองย้อนกลับไปดูว่าความสัมพันธ์ของเราอยู่กันแบบสบายใจหรืออึดอัดนะมองให้เห็นตัวเองมองให้เห็นตัวเขาเสร็จแล้วหาตรงกลางให้เจอนะครับหรือถ้าตามภาษาที่เขาชอบใช้กันก็รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนั่นแหละครับเป็นอันเดียวกันเพียงแต่เราเอามาปรับใช้กับความรักแค่นั้นเองนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับสามารถทัก inbox เข้ามาในเพจได้ไม่ว่าปัญหาของความรักของเรากำลังเผชิญปัญหารูปแบบไหนอยู่จะได้รับคำปรึกษาจะได้รับการแก้ไขโดยใช้ศาสตร์ทางศาสนาจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์รวบรวมกันอยู่ในที่นี่ที่เดียวเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามารถปรึกษาได้ตลอดชีวิตเลยจนกว่าชีวิตเราจะดีขึ้นหรือแม้กระทั่งดีขึ้นแล้วมีปัญหาภายหลังยังสามารถทักเข้ามาปรึกษาได้อีกจ่ายเพียงครั้งเดียวสามารถปรึกษาได้ตลอดชีวิตเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามารถทัก inbox เข้าไปในเพจได้เลยนะครับสวัสดีครับ